สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ She-Hulk กันดีกว่าทุกคน เรียกได้ว่า She-Hulk เองเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาดีมากๆนะครับ แล้วก็กลมกล่อมมากๆเลย แต่แบบว่าเราเห็นกระแสของ She-Hulk เนี่ยถามว่าดีไหมก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะ ไม่ได้แบบพุ่งพล่าน พุ่งปรี๊ดอารมณ์แบบ Moon Knight ที่ออกมาสุดยอดมากๆถูกไหมเพราะว่า She-Hulk เองเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้แอคชั่นไม่ได้แบบบู๊แหลกขนาด Moon Knight อะแต่แบบว่ามันจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันใน MCU เยอะมากๆเลย วันนี้เองเนี่ยก็เลยจะมาบอกทุกคนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ดู She-Hulk เนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะติดตาม MCU ต่อไปในเนื้อเรื่องหลักๆเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าคุณพลาดแล้วล่ะถ้าคุณไม่ดู She-Hulk นะครับเพราะอะไรครับคลิปนี้อาจจะพูดถึงเนื้อหาที่อาจจะไม่ได้เข้ากึ่ง spoil มากนะแต่จะบอกว่าใน She-Hulk เนี่ยมันจะบอกอะไรออกมาที่ทำให้คุณนะจำเป็นต้องไปดู เพราะว่า She-Hulk เองเนี่ยด้วยความที่ว่าเรื่องราวอ่ะมันเกี่ยวกับชีวิตของคนในจักรวาลมาเวลถูกไหม She-Hulk เนี่ยเป็นเรื่องที่ reference ไปถึงฮีโร่คนอื่นๆเยอะมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของ The Hulk ที่ไม่มีหนังเดี่ยวของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเองอ่ะการจะปูเรื่องราวไปสู่เรื่องถัดๆไปของ The Hulk ต่อเนี่ยมันจะต้องทำใน She-Hulk เนี่ยแหละครับนั่นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับนั่นทำให้ในเรื่องของ She-Hulk เองอ่ะมีการปูทางไปสู่หลายสิ่งหลายอย่างมากมาย อารมณ์เหมือนว่าเหมือนซีรีส์วานด้าถ้าเราไม่ดูวานด้าแล้วเราไปดู Doctor Strange 2เลยเราอาจจะแบบงงๆ ไม่ได้เข้าใจเรื่องราวแบบ 100%แต่ She-Hulk เนี่ยจะสำคัญกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าวานด้าเนี่ยอาจจะส่งผลต่อมาที่เรื่องเดียวถูกไหมแล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงเรื่องวิชั่นสีขาวที่เหมือนจะถูกลืมไปแล้ว แต่เอาเป็นว่าอ่ะอันนี้วานด้าจบไป ตรง She-Hulk เองอ่ะผมคิดว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นเรื่องราวที่จะเชื่อมไปยังเรื่องอื่นๆ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีเวนต์ใหม่ๆ จุดเริ่มต้นของหนังใหม่ๆ ต่อไปอีกหลายเรื่องที่รวมกันอยู่ในเรื่องเดียว แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับฮีโร่คนนู้นคนนี้ใน Marvel เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เองนับแต่นี้ไปจะเข้าสู่ spoil แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้ดูมาแล้วอยากจะไปดูแล้วแบบเฮ้ยดูคลิปนี้มาแล้วโอเคเข้าใจแล้ว ถ้าอยากดู Marvel ต่อไปในหลาย ๆ เรื่องให้เข้าใจจำเป็นต้องดู She-Hulk ก็ปิดคลิปนี้แล้วก็ไปดู She-Hulk ได้เลย แต่ถ้าใครขี้เกียจดูอยากจะฟัง spoil นะครับว่าตอนนี้เนี่ย She-Hulk มันจะนำไปสู่เรื่องราวอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็มาฟังตรงนี้ได้เลย อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผม She-Hulk น่าจะนำไปสู่เหตุการณ์หนังเดี่ยวหรือว่าเป็นซีรีส์อะไรก็ตาม ที่จะเป็นเรื่องต่อไปของ The Hulk เพราะว่า The Hulk ในตอนนี้เองเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วว่าตัวของเขาอะแม้ว่าจะควบคุมให้ตัวของเขาอะมีสติปัญญาแล้วก็ควบคุมร่างของฮักได้แล้วถูกปะแต่เขาได้บอกมาว่าใน Thor Ragnarok เนี่ยในตอนที่เขาไปอยู่ที่ดวงดาวสกา เขาไม่ได้เปลี่ยนร่างกลับเลยในช่วงเวลา 2 ปี และดูเหมือนว่าในช่วงเวลา 2 ปีนั้นเองตัวของฮักก็จะไปก่อเรื่องไปทำอะไรเอาไว้ ที่เรายังไม่รู้เนี่ยอีกเต็มไปหมดเลยนะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ได้มียานจากสกาเนี่ยมาพา The Hulk กลับไปที่สกาแล้วนะครับเท่ากับ The Hulk เนี่ยกลับไปยังอวกาศแล้วนะแล้วตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนเก็งกันไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องราว World War Hulk หรือเปล่า เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ที่ The Hulk เนี่ยจะมีลูกออกมานะครับผมแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ The Hulk หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจะได้กลับมาซัดกับฮีโร่ที่โลกอย่างแน่นอน ตรงนี้เองเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดสำคัญมากๆ ถ้าไม่ดู She-Hulk จะไปดู The Hulk ต่อเนี่ยอาจจะงงเลยอ้าวทำไมดูแล้ว The Hulk จู่ๆออกมาอวกาศอีกทีได้ไงวะถูกปะเพราะว่าตอนแรกก็อยู่ที่โลกแล้วนี่พอเปิดหนัง The Hulk มาอ้าวอยู่อวกาศเลยนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับผม จากนั้นเองนะครับเรื่องถัดมาเนี่ยนะครับผมคือเรื่องราวที่จะเป็นส่วนต่อจากเหตุการณ์ Civil War นะครับนั่นก็คือเรื่องกฎหมายของฮีโร่ต่างๆเนี่ยเรื่องต่อจากสนธิสัญญาโซโคเวียเนี่ยจะถูกเอามาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าชีฮักเองอ่ะตัวของเธอเจนนิเฟอร์วอลเทอร์เนี่ยเป็นทนายนะแล้วตัวของเธอก็จะต้องมาว่าความเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าผู้มีพลังพิเศษนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเกริ่นออกมาตั้งแต่ก่อนซีรีส์จะฉายแล้วว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องส่วนต่อมาจากสนธิสัญญาโซโคเวียนะครับตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในจักรวาลมาเวลอะเราทำยังไงกับผู้มีพลังมากขึ้นนะครับผมเราจะมีการจัดตั้งทีมมีการลงโทษมีกฎหมายอะไรมารองรับไหมตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาสำคัญที่จะทำให้จักรวาลมาเวลใน MCU เนี่ยมันขับเคลื่อนต่อไปได้ต่อจากนั้นนะครับผมเรื่องราวของทีม Thunderbolt นั่นเองครับ Thunderbolt เนี่ยดูจากทีมก็รู้แล้วล่ะมันคือทีมรวมวายร้ายนะครับแต่เราจะได้เห็นแง่มุมต่างๆของวายร้ายมากขึ้นแล้วก็เห็นว่าวายร้ายพวกนี้จะโดนเรื่องกฎหมายอะไรบ้างทำไมพวกเขาถึงมารวมเป็นทีมฮีโร่ได้ตรงนี้เราได้เห็นการรวมทีมไปทีละนิดทีละนิดผ่านพวก Easter egg หรือว่าผ่านพวก end credit ต่างๆในเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Black Widow เนี่ยก็มีเยเลนาเบโลวาถูกไหมหรือว่าทาง Falcon อย่างเงี้ยก็มีตัวของ US Agent หรือว่า Captain America คนใหม่ตรงนี้เองของ She-Hulk เนี่ยก็ได้เห็นชัดเจนเลยว่ามีอีเมลบอนสกี้อย่างแน่นอนนะครับหรือว่าตัวของ Abomination แต่ตรงนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนเพิ่มเติมขั้นตอนแบบละเอียดเลยว่าโอเคในแง่มุมของกฎหมายในตอนที่เขาถูกคุมขังเนี่ยเป็นยังไงได้เห็นความคิดของวายร้ายมากขึ้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยดู Thunderbolt ได้เข้าใจมากขึ้น Thunderbolt พูดง่ายๆเปรียบเสมือน Avenger ของเฟส 5 นะครับเป็นทีมรวมวายร้ายแทนแล้ว Avenger เนี่ยค่อยไปซัดกันอยู่ที่แบบเฟส 6 เลยก็คือ Kang Dynasty กับ Secret War นอกจากนั้นยังไม่จบแค่นี้นะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยโลกของชีฮักเองอ่ะจะมีการเปิดเหล่าตัวละครที่มีพลังพิเศษอีกมากมายเลยเพราะว่าตัวของเธอทำงานต้องมาว่าความให้กับผู้มีพลังพิเศษถูกปะข้อต่อไปเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยจะได้เห็นตัวละครที่มีพลังพิเศษใหม่ๆเนี่ยโผล่ออกมาเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเหล่าพวกเทคโนโลยีที่เป็น Easter egg ต่างๆด้วยนะว่าแบบเฮ้ยเทคโนโลยีของโทนี่สตาร์กเนี่ยมันเอามาทำอะไรต่อบ้างเทคโนโลยีอันนี้มันทำไว้ยังไงกันก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับฮีโร่เนี่ยเข้ามาให้เราได้รู้อีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นเองอ่ะด้วย4เหตุผลนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นเหตุผลแล้วล่ะที่ทำให้ทุกคนนะต้องไปดูชีฮักจริงๆนะครับถ้าเราอยากจะดูมาเวลต่อให้มันได้เต็มอรรถรสจริงๆอ่ะคุณดูแล้วคุณอาจจะไม่ได้ชอบชีฮักแบบสุดๆก็ได้แต่ก็ดูๆไปเถอะแล้วดูแล้วคุณจะหลงรักเองเพราะว่าชีฮักเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีที่สุดของมาเวลเลยนะอาจจะแบบอ่ะโดยรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ธีมที่หวือหวามากอะแต่พอดูแล้วว่ามันเล่าออกมากลมกล่อมมากๆเลยนะคือแบบมีทุกฉากมีฉากต่อสู้มีทุกอย่างคือมันดูแล้วไม่เบื่อเลยนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนไปดูกันและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ